การวิจัยแห่งชาตินะครับท่านดรวุฒารัตน์อ่องนะครับ
โอเค
ท่านคณะวิทยากรท่านคณะกรรมการประเมินผลงานนะครับ ก็ ท่านผู้บริหารหน่วยงานทั้งภาครัฐ และภาคเอกชนคณาจารย์นักวิจัยและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในนามของสำนักงานคณะกรรมการ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติสปชนะครับก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติยิ่งนะครับที่ได้มาต้อนรับท่านทุกท่านเข้าสู่การมอบรางวัล Innovation to Business นะครับ ไอ ทู บี Success and Beyond ในวันนี้นะครับซึ่งนับเป็นช่วงเวลาสำคัญของเวทีการแสดงศักยภาพผลงานนวัตกรรมไทยในวันนี้นะครับกิจกรรม Innovators Choice Award เนี่ยเป็นที่ได้เป็นเพียงการประกวดรางวัลทั่วไปหากเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ เป็นกลไกนะครับเชิงยุทธศาสตร์สำคัญของวชในการผลักดันงานวิจัยและนวัตกรรมของไทยให้ก้าวข้ามสิ่งที่เราเรียกว่า Valley of Death นะครับก็คือเหวแห่งความตาย หรือช่วงรอยต่อระหว่างการพัฒนาต้นแบบไปสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้อย่างเป็น เป็นรูปแบบนะครับวชก็มุ่งมั่นในการลดช่องว่างระหว่าง ห้องปฏิบัติการกับตลาดนะครับ From Lab to Market นะครับเพื่อสร้างผู้ประกอบการ ผ่านนวัตกรรมและเสริมความเข้มแข็งให้กับระบบนิเวศนวัตกรรมของประเทศอย่างยั่งยืนนะครับก็ตลอดระยะเวลาการจัดงานนะครับเราก็ได้เห็น ศักยภาพของผลงานนวัตกรรมนะครับกว่า หนึ่งร้อย ผลงานจาก สถาบันอุดมศึกษาและหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศที่ครอบคลุมในกลุ่มห้ากลุ่มเรื่องนะครับเกษตรอาหารนะครับ สาธารณสุขสุขภาพนะครับเทคโนโลยีการแพทย์ วิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และอุปกรณ์อัจฉริยะด้านพลังงานสิ่งแวดล้อมและก็ บี ซี จี Economic Economy Model และก็ด้านคุณภาพชีวิตและ Soft Power นะครับผลงานเหล่านี้ก็ได้ผ่านการกระบวนการบ่มเพาะภายใต้โครงการโครงการ Innovation to Business หรือ ไอ ทู บี เพื่อยกระดับความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีหรือที่เราเรียกว่า ที อาร์ แอล Technology Readiness Level นะครับและความพร้อมของสังคมหรือ เอส อาร์ แอล ให้สามารถตอบโจทย์ความต้องการของประเทศและสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศในอนาคตนะครับสำหรับรางวัลในวันนี้วช.ก็ได้รับเกียรติจากนักลงทุนนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิจากภาคธุรกิจร่วมเป็นผู้พิจารณาและตัดสิน โดยยึดยึดเกณฑ์ทางด้านศักยภาพทางการตลาดนะครับ Market Potential และความเป็นไปได้ทาง Business คือ Business Viability นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าผลงานที่ได้รับรางวัลในวันนี้ล้วนแต่เป็นนวัตกรรมนะครับที่มีความพร้อมในการต่อยอดเชิงพาณิชย์และศักยภาพในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคมในระยะยาวนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ นักวิจัยและหน่วยงานทุกท่านนะครับที่ได้รับรางวัล The Best และรางวัล Rising Star ในทุกกลุ่มเรื่องนะครับ รางวัลนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นนะครับทุ่มเทความสามารถของท่านในการพัฒนางานวิจัยให้ไปสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์นะครับ ได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ ผลงาน สำหรับผลงานที่ไม่ได้รับรางวัลในวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ในด้านข้อมูลก็เสนอแนะของ ข้อคิดเห็นจากคณะกรรมการนักลงทุนต่างๆเนี่ยก็จะถือว่าเป็นสินทรัพย์อันทรงคุณค่าที่จะช่วยท่านสามารถนำไปปรับปรุงและพัฒนาต่อยอด ผลงานให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปในอนาคตนะครับ ก็ ในในส่วนของ innovation เนี่ย จริงๆมันเป็นสิ่งที่ประเทศมีความต้องการค่อนข้างจะมากนะครับ ผม จำได้ว่าผมเคย หลายสิบเกือบสิบปีแล้วล่ะผมจะถูกส่งไปเรียน เรื่อง innovation ใน ที่ ท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องของ Singularity University ก็ถามว่า สิ่งที่ถามว่าแล้ว innovation เนี่ยมันแตกต่างจากเทคโนโลยี มันแตกต่างจาก engineering ยังไง นะครับ แล้วมีวิทยากรที่ก็ตอบก็ตอบก็บอกว่า innovation คือ สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นใหม่และทำให้สิ่งเก่าเนี่ยมัน obsolete คือท่านต้องมันต้องสร้าง innovation ขึ้นมา แล้วสิ่งที่มีอยู่เดิมเนี่ยมัน obsolete ไป สิ่งนี้ถึงจะเรียกว่า innovation และ innovation นั้น จะต้องสามารถ commercialize ได้ utilize ได้จะเรียกว่าเป็น innovation เพราะบางเทคโนโลยีมันก็อาจจะไม่ ไม่สามารถที่จะ commercialize ได้ เพราะงั้นก็ยังไม่ถึงขั้น innovation คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันไม่ได้ทำให้ของเก่ามัน obsolete คือผมเขายกตัวอย่างง่ายมากเลยก็คือ คือกล้องถ่ายรูปเนี่ยการที่มี digital camera นี่คือ innovation มันทำให้กล้องที่เป็นฟิล์มเนี่ยมัน obsolete ไปโดยทันที เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราอยากจะทำให้ innovation นั้น มี make benefit ต่อสังคมต่อประเทศต่ออุตสาหกรรมเนี่ยมันต้องสามารถสร้าง innovation ที่ทำให้สิ่งที่มันมีอยู่เดิมเนี่ยมัน obsolete ได้นะครับแล้วมีอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์ทุกท่านนะครับว่า เวลาเรา อันนี้ผมผมได้จากการที่ผมไปฟังผู้ผู้รู้หลายคนนะครับบอกว่าเรื่องของของ innovation เนี่ย เรามักจะเรามักจะเริ่มต้นจาก pain point แล้วเราจะมักจะเริ่มต้นว่าอุตสาหกรรมเนี่ยมี demand อะไร และเราก็สร้าง innovation นั้นไปตอบ demand นะครับเพื่อที่จะมาทดแทน ก็ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้สักครู่บอก digital camera เนี่ยก็คือมันแก้ pain point ของภาคอุตสาหกรรม แล้วมันเกิด digital camera แล้วก็ไปทำให้กล้องที่เป็นฟิล์มทำให้โกดักเนี่ยเจ๊งไปเลยเนี่ยนะครับก็คือมัน obsolete ไปแต่สิ่งที่เขาบอกมีที่ที่ผมได้ได้ได้ฟังจาก speaker ต่างๆมากเลยแล้วก็ผมก็จำได้ทุกวันนี้ แต่ความจริงและ innovation ที่มี high impact มากๆเนี่ยบางทีมันไม่ได้เกิดมาจาก pain point innovation เนี่ยมันมาจากสองเรื่องใหญ่ๆ ก็คือมันมาจากเทคโนโลยี push กับ demand pull อย่างเมื่อกี้ผมบอกว่ากล้องกล้องดิจิตอลเนี่ยคือ demand pull คือมันเกิดจาก demand มันเกิดจากคนที่รู้ว่า pain point ของกล้องนี่คืออะไรผมไม่อยากให้มีฟิล์มและก็ innovation โดยส่วนใหญ่เกิดบนบนพื้นฐานนี้คือแต่มี innovation ที่เกิดจากเทคโนโลยี push คือเกิดจากงานวิจัยโดยที่ไม่อาจมองไม่ออกด้วยซ้ำไปว่าเทคโนโลยีนี้มันจะนำไปสู่ innovation อะไรนะครับเขาบอกว่ายกตัวอย่างง่ายของเทคโนโลยี push เนี่ยเมื่อย้อนหลังไปสักสามสิบสี่สิบปี เราจะคิดว่าเราจะมีโทรศัพท์อย่าง iPhone เนี่ยโทรศัพท์อย่าง iPhone เนี่ยมันไม่ได้แก้ pain point ณตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเป็น pain point มือถือเนี่ยนะแต่สิ่งที่มันเป็น pain มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เกิดขึ้นเพราะว่า Apple โดย Steve Jobs เนี่ยมันมีเทคโนโลยีหนึ่งเกิดขึ้นและมันเลยนำมาสู่เรื่องของ iPhone ได้ นั่นก็คือเทคโนโลยีที่สัมผัสจอได้ ตอนเทคโนโลยีสัมผัสจอนี้เกิดขึ้นนะไม่ได้หมายความว่ามันจะมาทำบน iPhone นะไม่ได้ทำบนมือถือ อันนี้คือเทคโนโลยี push นะครับเพราะฉะนั้นผมกับอาจารย์พดุงศักดิ์นี่เคยพูดด้วยกันตรงกันอยู่เรื่องหนึ่งว่า basic research เนี่ยมีความสำคัญมากนี่เราบอกว่าเราจะไปเริ่มต้นจากงานวิจัยที่ไม่ไม่ใช่ basic research เนี่ยเราไม่สามารถจะไปสร้าง innovation ที่มันมี high impact ได้นะเพราะโดยหลักการแล้วเนี่ยเทคโนโลยี push innovation เนี่ยมันมี high value ที่มากกว่าเกิด demand pull innovation นะครับเพราะฉะนั้นยังอยากจะชวนน้องๆนะครับว่าการทำ innovation เนี่ยต้องมองไปถึงเรื่องของตั้งแต่ความรู้พื้นฐานทางด้าน basic research ที อาร์ แอล หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยสามารถอาจจะเกิด innovation ที่มันมี impact ต่อโลกใบนี้ได้มากกว่า innovation ที่เราเริ่มต้นจาก pain point หรือว่าเราบอกว่ามันมี demand pull นะครับแต่ผมคิดว่าการที่ที่การพิจารณาพิจารณาเรื่อง innovation วันนี้ครับผมคิดว่าก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ที่ดีนะครับของของการพัฒนานักวิจัยของเราในการที่จะเดินต่อไปสู่การเป็น innovator และอยากจะเรียนว่าถ้าอยากจะให้เกิด innovation จริงๆเนี่ย innovation นั้นต้องขายได้นะครับและ innovation นั้นจะต้องทำให้ของเก่าที่มีอยู่มัน obsolete ถ้ามันไม่ obsolete แสดงว่าของท่านไม่ใช่ innovation จริงๆ และมันอาจจะไม่ sustain ในนั้นครับก็ขอบคุณทุกท่านครับก็ยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกท่าน
ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะศาสตราจารย์ดรศุภชัย ปทุมนากุลค่ะซึ่งวันนี้ท่านให้เกียรติขึ้นมา